Good morning student สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ค่ะ พบกับติดออนไลน์ครูดิวนะคะ วันนี้ยังอยู่ใน Under the Sea ใต้ท้องทะเล วันนี้นะคะ เราก็จะเข้ามา Rescue Animals Sea Animal มาดูแล take care ว่าสัตว์ทะเลเนี่ยการดูแลนะคะ เราไม่ใช่ว่าเราจะทำประมงเพื่อหากินเอาเขามาเป็นอาหารอย่างเดียว สัตว์บางชนิดเขาต้องการการดูแลด้วยนะคะ เช่นจากภาพนี้เลยคืออะไร Turtles ถูกต้องไหมคะ ก็คือเต่าทะเล What's that the Sea Turtle Rescue Center คะ Rescue Center นะคะ Rescue Center คืออะไรคะเด็กๆ Rescue Center ก็คือศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่า เขาเรียกว่าศูนย์ดูแลเต่าทะเลที่คอยช่วยเหลือเต่าทะเลนั่นเองนะคะ ศูนย์ดูแล Rescue Center เขาเลยถาม What does Sea Turtles Rescue do นะคะ ศูนย์นี้เขาทำอะไรบ้าง do ก็คือทำอะไรบ้างนะคะศูนย์นี้เขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จากบทความเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีหน้าที่อะไรเนาะกันพร้อมไหมคะ ปากกาพร้อมนะคะปากกาพร้อมค่ะ แล้วก็พร้อมนะคะ ไปพร้อมๆ Save our sea turtles นะคะ ก็ save แปลว่าดูแลนั่นเองดูแลห่วงใยใส่ใจเราเรียกว่าดูแลเนาะดูแลเจ้าเต่าทะเลของพวกเรานะคะ Turtles are one of the most beautiful animal in the sea. The most beautiful แปลว่าอะไรเด็กๆ The most beautiful สวยสุดใช่ไหมคะ สวยที่สุดเลย เป็นสัตว์ทะเลที่สวยที่สุดสง่างามที่สุดนะคะ But they are also in danger. Danger ตัวนี้แปลว่าอันตรายแต่พวกเขากลับต้องอยู่ในนะคะ ไม่ติด danger ตัวนี้นะ danger ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ dangers เดี๋ยวครูเขียนขีดเส้นใต้ให้นะคะ แล้วพวกเราเขียนคำแปลภาษาไทยเนาะ dangers แปลว่าอันตรายนะคะ เป็นสัตว์ทะเลเต่าเนี่ยเป็นสัตว์ทะเลที่สวยแต่กลับอยู่ใน How can we help them นะคะ help แปลว่าช่วยนะคะ พวกเราจะช่วยเขาอย่าง We must keep our sea clean พวกเราต้องทำอะไรก่อนเลย sea ต้อง clean ก่อนเลยค่ะ ทะเลจะต้องสะอาดก่อนแรกนะคะทะเลต้องสะอาด เพราะว่าเต่าเนี่ยเขามองออกไหมว่า อันไหนคือถุงพลาสติก อันไหนคือปลา มองออกไหม เขามองไม่ออก เขาแยกไม่ออกนะคะว่า เพราะว่าเขาไม่ได้มีสมองแบบคน เขาแยกไม่ออกว่า อันไหนคือถุงพลาสติก อันไหนคือปลา ฉะนั้นเวลาเรากิน เวลาเขากินเข้าไปเนี่ย เขากินแล้วระบบย่อย ถ้ากินปลาเข้าไประบบย่อยก็ย่อยปกติ ย่อยอาหาร แต่ถ้าคิดดูว่าถ้าเขากินถุงพลาสติกเข้าไปเหมือนที่เรา เขาก็จะย่อยไม่ได้แล้วเขาก็ Turtle eats jellyfish เขากินตัวอะไรบ้างคะเต่ากินอะไรบ้าง jellyfish คือแมงกะพรุน แมงกะพรุนไม่ใช่แมงกะพรุนกล่องนะลูกแมงกะพรุนน่ารักน่ารักตัวเล็กๆ crabs ปูนะคะ other sea animal and plants นะคะกินสัตว์อื่นๆ สัตว์เล็กๆในทะเลอื่นๆ แล้วก็กินเป็นกินสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Dirty seas are dangerous to the turtle. ทะเลที่สกปรกนะ dirty คือสกปรก ทะเลที่สกปรกมันจะเป็นอันตรายต่อนะคะ and the food they eat ออกไป จะกลายเป็นอาหารที่ให้พวกเขากินถ้าถุงพลาสติกเนี่ยเจ้าเต่าเขารู้ไหมว่ามันคืออะไรหันไปงับงับไปเข้าไปก็เสียช่วย We must protect turtle nest นะคะ The turtle lay the eggs in the nest or in the beach นะคะ พวกเขาเนี่ยไม่สามารถลงไปช่วยในใต้ท้องทะเลได้ แต่เพียงแต่ว่าต้องทำทะเลให้สะอาดที่สุดนะคะ เพราะว่าเต่าจะได้แหวกว่ายแล้วก็กินอาหารที่เป็นอาหารของพวกไม่ใช่ถุงพลาสติกเหล่านั้นนะคะ แล้วเขาก็เลยปกป้องการวางไข่ของเต่าเนี่ย เต่าจะขึ้นมาวางไข่ที่ไหนเด็กๆทราบไหม On the beach นะคะ ก็คือขึ้นมาวางบนชายหาดนั่นเองนะคะ เต่าเขาจะคลานขึ้นมาบนชายหาดมาบนทราย แล้วก็ขุดหลุมขุดหลุมขุดหลุมวางไข่ของเขานะคะฉะนั้นกลุ่มcenter ตรงนี้ศูนย์ดูแลตรงนี้เขาจะเอาตาข่ายไปวางล้อมตรงหลุมไว้ให้เต่ามาวางไข่นั้นเอาทรายกลบไว้ เพื่อที่ว่าไข่จะโดนตาข่ายล้อมไว้จะไม่มีใครมาทำอะไรไข่ของเต่า Sometimes birds or other animals eat the egg or the baby turtles. ซึ่งลูกเต่าที่เกิดมาจากไข่เนี่ย เจ้า baby ตัวน้อยๆออกมาเนี่ย ก็จะโดนส่วนใหญ่โดนนก จะโดนสัตว์อื่นๆ เอาไปกิน เอาไปกินตกลงมาชิวก็เอาไปกิน ซึ่งมันทำให้เต่าสูญพันธุ์ได้ง่ายนะคะ การอนุรักษ์ของเขาก็คือเอาตาข่ายมาวางครอบไว้ นี่คือการอนุรักษ์เต่าทะเล 2 แบบนะคะ ก็คือ 1 เราจะต้อง clean sea เลย ทะเลจะต้องสะอาดสุดนะคะ เพื่อที่ให้เต่าไม่กินถุงพลาสติกหรือกินอะไรที่ไม่เหมาะสมร่างกายเขาเข้าไปนะคะที่ไม่พึงประสงค์เข้าไป 2 คือการวางไข่สูตรนี้ก็คือจะนะคะจะมีตาข่ายมาครอบไข่ให้เมื่อเต่าวางไข่แล้วฉะนั้นเมื่อถึงฤดูวางไข่ของเต่าเขาก็จะให้วางไข่เสร็จแล้วเขาก็จะค่อยๆเดินไปเอาครอบนะคะจะต้องทำด้วยความระมัดระวัง Sea Turtle Rescue Center นะคะ The Sea Turtle Rescue Center has safe beach for the turtle and their nest นะคะศูนย์นี้ก็มีหน้าที่นี่เองเอาดูแลเจ้าไข่ที่อยู่บนชายหาดนะคะ They help sick turtle แล้วก็ยังช่วยเต่าที่ป่วยด้วย in the animal hospital นะคะพาไปที่ศูนย์รักษาสัตว์ รู้ได้ไงว่าเขาป่วยนะคะ เต่าบางตัวป่วยเนี่ยเขาก็จะมาบนชายหาดก็นอนอยู่ยังไม่ได้เสียชีวิตนะคะคุณหมอเขาจะรู้ดีว่าอ๋อเต่าประเภทนี้ป่วย Then they put the healthy turtles back into แต่เมื่อเขารักษาหายแล้วนะคะ คุณหมอ vet นะ vet help the turtles already, he can back go to the sea, it can back go to the คือพวกเขาสามารถกลับเข้าไปสู่ทะเลได้เลย เขาก็จะปล่อยลงสู่ Turtles are happiest in the sea และเต่าก็จะมีเลยนะคะฉะนั้นศูนย์นี้นะคะ Sea Turtles Rescue เนี่ย Sea Turtle Rescue Center เนี่ยมีหน้าที่ดูแลเต่าให้มีความสุข โอเค read again and answer คุณครูอ่านให้ฟังละเอียดมากเลยนะคะฉันให้เด็กไปตอบคำถามเหล่านี้นะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 Are turtles dangerous? เต่าอันตรายใช่หรือไม่ ตัวเต่าเองเนี่ยอันตรายใช่หรือไม่ No เต่าไม่ได้อันตรายนะคะ No, they are not นะคะ เต่าไม่ได้อันตราย แต่เต่ากลับตกอยู่ในอันนี้คือคำตอบที่ เต่าไม่อันตรายเลยเต่าน่ารักจะตายไม่เคยทำร้ายคน How can we help turtle? ช่วยเต่าได้อย่างไรบ้าง ตอบมาเลยค่ะ แล้วช่วยเต่าได้อย่างไรบ้าง ตอบมาเลยหลายเหตุผลมากหลายแบบมากเลยนะคะ Three. What do turtle eat? เต่าทานอะไรเป็นนะมากเลย โอเค Where turtle lay their eggs นะคะ เต่าวางไข่ที่ไหน เต่าวางไข่ที่ไหน ขีดมาให้ดูแล้วนะคะ What does the Sea Turtle Rescue Center do นะคะ พวก Sea Turtle Rescue ทำอะไรบ้าง นี่ก็บอกแล้ว Save the turtle อะไรนี่เนี่ยบอกหมดเลย Where are turtles happiest? และที่ไหนที่เต่ามีความสุข เต่าอยู่ในลูกค้า Yes, in the sea ถูกต้องค่ะที่ทะเลนะ นี่คือการทำ guideline คำตอบให้แล้วนะคะ อย่าลืมไปเขียนคำตอบด้านหลังแล้วถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ โอเค Next to activity is 34, right? Okay, 34 you already? Yes, okay. This picture, okay, no problem. ข้อนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราการบ้านของเราจะเท่ากับวันนี้นะคะ เราทำการบ้านหน้าเดียวคือหน้านี้นั่นเองนะคะ หน้าที่เป็น See our Save our sea turtle นะคะ เพราะใน activity เราทำเป็นนั่นเอง วันนี้เราทำการบ้านหนึ่งหน้าเพียงหน้านี้หน้าเดียวนะคะ ตอบคำถามให้ครูเพียง 6 ข้อนะคะ 6 ข้อนี้เลย เมื่อทำเสร็จแล้ว on your album same way ทำเหมือนกันทุกวันเลยแบบนี้นะคะครูจะรอเช็คงานให้กันให้ทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครทำไม่ทัน เร่งมือให้ทันเพื่อนด้วยนะคะ ไม่งั้นเราจะเป็นดินพอกหางโอเค See you next time ค่ะ Goodbye.